สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ test speed internet นะครับบนเครื่อง Computer ของเรานะครับ ซึ่งในการ test speed Computer เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เรามีการใช้ Computer เนี่ยเชื่อมต่อผ่านระบบเครือข่ายต่างๆนะครับ ซึ่งการได้รับความเร็วที่ดีเนี่ยครับก็จะทำให้ Computer เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากความเร็วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ Data ที่ค่อนข้างดี หรือมีการเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายด้วยประสิทธิภาพที่ดีนะครับ วิธีการ test speed ต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา test speed นะครับ โดยการเชื่อมต่อ Computer กับโมเด็มที่ผมใช้โดยตรงนะครับ จะไม่ได้มองว่าผมจะได้ความเร็วสูงสุดตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ แต่แค่จะมาแนะนำว่ามีเว็บใดบ้างนะครับที่สามารถ test speed ได้นะครับ โดยวันนี้นะครับความเร็วอาจจะไม่ได้สูงสุดตามแพ็กเกจของผม เนื่องจากว่าที่บ้านผมนะครับมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลายตัวณตอนทำคลิปตอนนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ ก็มีทั้งมีการเปิด YouTube นะครับ มีการเชื่อมต่อมือถือ มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีการต่อกับกล่อง Android Box ต่างๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีการใช้ Data จาก internet จากโมเด็มตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นความเร็วสูงสุดณตอนนี้นะครับ แต่เรากำลังจะบอกว่าเว็บที่เรากำลัง test เนี่ยสามารถ test ได้นะครับ แล้วก็มีเว็บใดบ้างนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อในวันนี้ก็คือประมาณนี้ครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าในเว็บที่ใช้งานกันอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีเว็บใดบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไปชมกันครับก่อนอื่นนะครับ หน้าหลักของผมเลยก็คือจะเข้ามาที่หน้า Google นะครับ จากนั้นผมจะพิมพ์คำว่า Test Speed นะครับ ครับ หลังจากที่เราพิมพ์คำว่า Test Speed เข้ามานะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ก็จะมีเว็บต่างๆนะครับ ที่เขาใช้ในการ Test Speed นะครับ เริ่มต้นด้วย เอ ดี เอส แอล Thailand นะครับ ผมลองคลิกขวานะครับ แล้วก็ลองเปิดแท็บไปไว้ก่อนนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น True Internet นะครับ และตัวที่สามนะครับ จะเป็น ที โอ ที Speed Test นะครับ แล้วก็ผมข้ามมาที่ตัวนี้เลยนะครับ เป็น speed test dot net นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งขอเป็นตัว สาม บี บี นะครับ Speed Test นะครับ คลิกขวาแล้วก็เปิดแท็บไปเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่ผมเปิดแท็บไว้นะครับ เวลาที่ผมมีการ test speed นะครับ ผมจะไม่ทำการ test speed หลายๆเว็บพร้อมกันนะครับ ผมจะทำการ test ทีละเว็บนะครับ ทำให้ได้ผล test ทีละเว็บให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไป test ในเว็บถัดๆไปนะครับ ทำทีละเว็บนะครับ ทำให้จบ แล้วค่อยไปทำในเว็บถัดไป ซึ่งเราจะได้เห็นความเร็วที่ ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากไม่ได้มีการแชร์ความเร็วณตอนนั้นนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าเว็บ เอ ดี เอส แอล Thailand นะครับ เจ้าหน้าทดสอบความเร็ว internet นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่เวลาที่เราจะทำการทดสอบนี่ครับ เราก็เพียงแค่กดทดสอบที่ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงด้านล่างนี้ครับ เราสามารถเลือกพื้นที่ในการที่จะทดสอบได้นะครับ โดยปกตินะครับ เราก็จะเลือกพื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุดนะครับ ในการ test นะครับ อ่ะ ผมเลือกเป็นกรุงเทพนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นผมก็เริ่มทดสอบเลยครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นการ test ความเร็วที่ Download ก่อนนะครับ ก็จะใช้เวลา อันนี้ต้องรอนะครับ ต้องรออย่างเดียว ต่อไปเมื่อ test Download เสร็จนะครับ เขาก็จะ test ส่วนของ Upload นะครับ ทุกเว็บจะใช้ concept ในการ test เหมือนๆกันนะครับ ก็คือ test Download ก่อนนะครับ แล้วก็มา test ในส่วนของ Upload นะครับ ก็จะจะได้ความเร็วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู latency นะครับตัวนี้ครับ ผลการทดสอบนะครับ เราก็จะได้ความเร็ว Download สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ Upload อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ ส่วนของ latency นะครับ น้อยสุดอยู่ที่ ห้า millisec นะครับ ตรงนี้นะครับ ยิ่งตัว latency น้อยๆเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นผลดีนะครับ มาดูในส่วนของเว็บตัวที่สองนะครับ ก็คือเป็น True Internet Speed Test นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เราจะเลือก เราผมลองไม่เลือกดูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขามีการเลือก auto อยู่นะครับ ก็คือเป็นส่วนของรังสิตปทุมธานีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบเลยนะครับ โดยการกดคำว่าเริ่มทดสอบครับ จากนั้นก็รอเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เขาก็จะทำการทดสอบในส่วนของ Download ก่อนนะครับก็ถือว่าความเร็วก็ถือว่าสูงเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ นะครับ ต่อไปก็จะจะเป็นในส่วนของ Upload นะครับ ตัวกราฟนี่ก็ถือว่ามีผลนะครับ ก็จะมองว่าในส่วนของความเร็วนะครับ ที่เรามีการ test เนี่ย มีความเสถียรมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ latency เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณ แปด millisec นะครับ ตัวนี้นะครับน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับ ส่วนในส่วนของ Download นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ Upload นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสามจุดเก้า นะครับ แล้วก็ latency อยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับ โดยประมาณนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเว็บของ ที โอ ที นะครับ ที โอ ที ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มี สอง หน้าปัด ก็คือหน้าปัดของ Download แล้วก็หน้าปัดของ Upload นะครับ เราก็กดเริ่มได้เลยนะครับทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นเลขไมล์หรือว่าเป็นเข็มเหมือนที่เราเห็นในสองเว็บแรกนะครับครับ ในส่วนของ Download ก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Upload นี้ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะครับอ่า นี่ครับ นี่ครับ นี่คือผลการทดสอบนะครับ เราก็จะเห็นความเร็วอยู่ที่ Download นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนของ Upload เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสองสาม นะครับ ในส่วนของ latency ในเว็บนี้นะครับ จะไม่มีให้ดูนะครับ ก็จะมีในส่วนแค่ Download แล้วก็ Upload เท่านั้นนะครับ ครับ มาดูในเว็บที่ สี่ นะครับ ก็คือเว็บของ Speed Test นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขามีการเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ คอนเซปต์ในการเลือกก็คือเลือกจังหวัดหรือเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ จากนั้นก็กด go เลยนะครับครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะมีความเร็วที่ได้ต่ำลงเนื่องจากว่าผมมีอุปกรณ์ต่อเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ความเร็วที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ มันน้อยลงกว่าการ test ในเว็บสองเว็บแรกนะครับ เพราะว่าในในการเชื่อมต่อจริงๆนะครับ ถ้าเราต้องการผลของการ test อุปกรณ์ของเรา หรือว่าความเร็วสูงสุดของเราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยครับ เราจะต้องตัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ test ด้วยอุปกรณ์แค่ตัวเดียวผ่านสายแลนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผลการ test เนี่ยดูเสถียรที่สุดนะครับ แล้วก็การใช้ test อุปกรณ์เพียงตัวเดียวเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปแชร์กับใครเรื่องความเร็วนะครับ เพราะนั้นถ้า test อุปกรณ์เพียงตัวเดียวเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเห็น speed สูงสุดที่อุปกรณ์ทำการเชื่อมต่อกับโมเด็มที่เราใช้งานได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผลการทดสอบของ speedtest dot net นะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็ว Download นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Upload เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกเก้า นะครับ มาดูเว็บถัดไปนะครับ ก็คือเว็บ สาม บี บี นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ด้านล่างก็เลือกเป็นกรุงเทพนะครับ เขาเลือกอยู่แล้วผมจะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ จากนั้นกดที่ Start ได้เลยนะครับ ครับ เจ้าตัวสเกลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือก็จะเป็นเหมือนหน้าปัดความเร็วขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ในส่วนของ Download test เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ test Upload นะครับ นะครับ ในแต่ละเว็บก็จะ test ได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นเนี่ยเขาอาจจะมีการโหลด Data เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในส่วนของ traffic หรือความเร็วเนี่ยครับ ก็จะแปรผันไปด้วยนะครับ นะครับ ในเว็บของ สาม บี บี นะครับ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของ Download เนี่ยเราจะได้ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ Upload อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใน สามสี่ เว็บเนี่ยครับที่ผมแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับว่ามีเว็บไหนบ้างที่ใช้งานในการ test speed ได้ แล้วก็หน้าตาของแต่ละเว็บเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ได้พูดถึงในส่วนของว่าเว็บใดนั้นมีผลการ test ที่ดีกว่ากันนะครับ การ test speed ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือขอแนะนำให้มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ผ่านสายแลนนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์นะครับ test เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ ก็ต้องสามารถรองรับความเร็วสูงๆได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ผล test นั้นนะครับ ได้เห็นความเร็วที่แท้จริงนะครับ ว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราทำการเชื่อมต่อเนี่ยได้รับความเร็วสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะมาแชร์ความรู้ดีๆใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ